ทำไมมันเป็นอย่างนี้อีกแล้วก็ไม่รู้อะเราเข้าเอาไปเฉยๆดีกว่า
อืม
แร่ถ่านเป็นทรัพยากร แร่ธาตุเป็นทรัพยากรชาติธรรมชาติ ที่ถูกนำมาใช้ประโยชน์ในด้านการทำอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น อุตสาหกรรมประกอบรถยนต์ อุตสาหกรรมอาหาร ให้ดูเลย
เขามองไม่เห็นหรอก อ่านไปอ่านไป เดี๋ยวค่อยอันนั้น มองไม่เห็นนะลูกอ่านอ่านไปก่อน
อันนี้อันนี้อันนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
อืมอืม อืมอืม
เห็นนะเห็นนะ
อืม
เห็นแล้ว
มันต้องตั้งแล้วก็นั่งอ่านดีๆอ่านนี่อ่านตรงนี้อ่ะ อ่านไปเรื่อยเขาฟังอ่านค่ะ
อาหารกระป๋อง นะกันอาหารกระป๋อง เช่นใช้เป็นเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าหรือการสังคมเป็นต้น แร่แร่ดีบุก พุตาน ภาคใต้ประเทศไทยนิยมนำมาใช้ในการอุตสาหกรรมอุตสาหกรรมต่างๆ อา อาหารกระป๋องและชิ้นส่วนเล็กๆอิเล็กทรอนิกส์ ทรอนิก
อิเล็กทรอนิกส์
อิเล็กทรอนิกส์ อะไร แร่แร่แร่อะไร
ไหนมองไม่เห็น ไหนสิ
แร่
รัตนชาติ
รัตนชาติอ๋อ เอาเป็นแร่ แร่ที่สวยงามนิยมนำมาใช้ประดับเครื่อง เช่นสร้อยคอกำกำไลเป็นต้น และถ่านหิน และเชื้อเพลิงหนึ่งที่จะมาใช้ ความร้อนเพื่อผลิตไฟฟ้า
จกจมูกเลยนะ
อาจจะหมด ยายิบซับ แร่อะไรนี่ แร่อะไร
ไหน ยิบซ้ำ
ยายิบซ้ำเป็น ใช้ทำปูนพลาสเตอร์ ซีเมนต์ว่าให้แผ่น และ ต่อไปเป็น เกี่ยวกับไฟ เกี่ยวกับ ที่ใส่หลอดไฟฟ้านะครับ แร่อูฟัง
ใช่บูแฟรมอ่ะ
แร่อูฟัง ฟัง นำมาใช้ในใช้ในการทำหลอดใส่ ใส่หลอดไฟฟ้าอุตสาหกรรมเครื่องแก้วนี่ แร่แร่ ฟลูออไรด์
ฟลูออไรด์หรือฟลูออไรด์
ฟลูออไรด์
ฟลูออไรด์เนี่ย
ฟลูออไรด์ดอกไอไลท์ไซเดอร์
อ่ะอ่านต่อ
ใช้ในการ อุ่นแร่โลหะอุตสาหกรรมต่างๆเช่นทำอลูมิเนียม ตัวสำคัญเลยจะเป็นอลูมิเนียม ทำทำให้เครื่องปั่นดินเผา การทำเครื่องปั่นดินเผาเป็นต้น แค่นี้แหละครับ ฮะ